Apple กำลังพัฒนา iPhone ราคาถูกเริ่มต้นที่ หกพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ถูกกว่า iPhone เอส อี สอง เกือบ สอง เท่า จริงเหรอ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาสรุปข่าวที่น่าสนใจกันครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว ในเดือนเมษายนที่ผ่านมา Apple ได้เปิดตัว iPhone เอส อี รุ่นที่ สอง ในราคาเริ่มต้น สามร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ โดยมาพร้อมกับชิป เอ สิบสาม Bionic แบบเดียวกันกับที่ใช้ใน iPhone สิบเอ็ด Series ถือได้ว่าเป็น iPhone ที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดและราคาถูกที่สุด แต่รายงานล่าสุดอ้างว่า Apple กำลังพัฒนา iPhone ที่มีราคาถูกลงอีกเกือบ สอง เท่า เมื่อเทียบกับ iPhone เอส อี รุ่นใหม่ เจ้าของบัญชี Twitter Mauri คิว เอช ดี อ้างว่า Apple กำลังพัฒนา iPhone ที่มีราคาอยู่ในช่วง สองร้อย ถึง สามร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว หกพันสามร้อยเก้าสิบ บาทถึง เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่ไม่ได้ให้รายละเอียดใดๆ ก่อนหน้านี้ แอท มาริ คิว เอช ดี เคยออกมาอ้างว่า iPhone เอส อี เวอร์ชัน สองพันยี่สิบเอ็ด มีแนวโน้มที่จะใช้ชิป เอ สิบสาม Bionic เหมือนรุ่นปัจจุบัน แต่ไม่ได้ระบุว่าจะมีราคาเริ่มต้นที่ สองร้อย ดอลลาร์สหรัฐหรือไม่ ถ้าจะขายราคานี้จริงๆ คงช็อกกันแน่ ไม่ขาดง่ายๆแน่นอน iPhone สิบสอง อาจมาพร้อมสายเคเบิล ยู เอส บี ซี to Lightning แบบถักที่ทนทานกว่าเดิม เจ้าของบัญชี Twitter ด้วนรูอี หนึ่งสองศูนย์ห้า ปล่อยข่าว iPhone สิบสอง Series จะแถมสายเคเบิล ยู เอส บี ซี to Lightning แบบสายถักมาให้ในกล่อง พร้อมแชร์ภาพหลุดสายเคเบิลแบบถักที่มาจาก Changle Lab สายเคเบิลแบบถักมีความทนทานกว่าสายเคเบิลเคลือบยางที่แถมมากับ iPhone ในปัจจุบัน ขณะที่ Apple แถมสายเคเบิลแบบถักมาพร้อมกับ Mac Pro และ HomePod แต่ไม่เคยแถมให้กับ iPhone หรือ iPad มาก่อน ภาพหลุดสายเคเบิลแบบถักที่มาจาก Changle Lab เป็นสายสีขาวที่มีความยาวราว หนึ่ง เมตร หนา สามจุดศูนย์สี่ มิลลิเมตร และแน่นอนว่ารองรับชาร์จเร็ว iPhone สิบเอ็ด Pro และ iPhone สิบเอ็ด Pro Max ได้รับสายเคเบิล ยู เอส บี ซี to Lightning แถมมาให้ในกล่อง ส่วน iPhone สิบเอ็ด แถมสายเคเบิล ยู เอส บี เอ to Lightning จึงไม่ได้มีความชัดเจนว่าสายเคเบิล ยู เอส บี ซี to Lightning แบบสายถักจะแถมมากับ iPhone สิบสอง Series ทุกรุ่นหรือไม่ นอกจากนี้สายเคเบิล ยู เอส บี ซี to Lightning แบบสายถักอาจเป็นอุปกรณ์เสริมเพียงชิ้นเดียวที่แถมมาในกล่อง iPhone สิบสอง Series เพราะมีข่าวลือว่า Apple จะไม่แถมหูฟังและอุปกรณ์ชาร์จแบตเตอรี่มาให้อีกแล้ว เจ้าของ iPhone ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาแบตเตอรี่เกตสามารถยื่นเรื่องต่อ Apple เพื่อขอรับเงินชดเชยได้แล้ว เดือนมีนาคมที่ผ่านมามีรายงานว่า Apple ยินดีจะจ่ายเงินชดเชยให้กับเจ้าของ iPhone ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาแบตเตอรี่เกต มาในวันนี้ Apple พร้อมแล้วที่จะจ่ายเงินทดแทนให้กับเจ้าของ iPhone ที่ได้รับผลกระทบจะต้องยื่นเอกสารเพื่อขอรับเงินชดเชยภายในวันที่ หก ตุลาคม สองพันยี่สิบ โดย iPhone ที่ได้รับผลกระทบดังกล่าวประกอบไปด้วย iPhone หก iPhone หก เอส iPhone เอส อี รุ่นแรก และ iPhone เจ็ด สำหรับเงินชดเชยที่จะได้รับคือจำนวน ยี่สิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทต่อ iPhone หนึ่ง เครื่อง ซึ่งเป็นมูลค่าเดียวกับค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ แต่คาดว่ามีผู้ได้รับผลกระทบถึง ยี่สิบ ล้านเครื่อง ทำให้ Apple ต้องจ่ายเงินชดเชยถึง ห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาท โควิดก็ฉุดไม่อยู่ iPhone เอส อี รุ่นที่สอง มียอดจัดส่งราว สิบสองถึงสิบสี่ ล้านเครื่องในไตรมาสที่สอง Apple สามารถจัดส่ง iPhone เอส อี รุ่นที่สอง ได้ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ ล้านเครื่อง อ้างอิงจากรายงานของ Taiwan Economic Diary ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่น่าพอใจ เนื่องจากได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า iPhone เอส อี รุ่นที่สอง ได้รับการเปิดตัวในช่วงกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมา โดยมาพร้อมกับจอแสดงผลขนาด สี่จุดเจ็ด นิ้ว ดีไซน์แบบเดียวกันกับ iPhone แปด มีปุ่ม Touch ไอ ดี สแกนนิ้วมือ ใช้กับชิปเซ็ตแบบเดียวกันกับ iPhone สิบเอ็ด ก็คือ เอ สิบสาม Bionic กล้องหลังเลนส์ตัวเดียวความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล กล้องหน้าความละเอียด เจ็ด ล้านพิกเซล รองรับ Wi-Fi หก ชาร์จไร้สายและกันน้ำ ไอ พี หกสิบเจ็ด ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท นอกจากนี้แหล่งข่าวเดียวกันยังอ้างว่า Apple กำลังพัฒนา iPhone รุ่นใหม่ใช้ชิป เอ สิบสาม Bionic ราคาไม่แพงอยู่ในช่วง สองร้อยถึงสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว หกพันสามร้อย ถึง เก้าพันห้าร้อย บาท โดยคาดว่าจะมาพร้อมกับการเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไอโฟน สิบสอง เปิดตัวแน่ในเดือนกันยายนตามปกติ แต่จะไม่พร้อมจำหน่ายในเดือนตุลาคม เนื่องจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาทำให้เกิดความสงสัยว่า Apple จะสามารถเปิดตัว iPhone รุ่นถัดไปได้ตามกรอบเวลาเดิม หรือเดือนกันยายนนี้หรือไม่ โดยนักวิเคราะห์เวดบัตเชื่อว่า Apple ยังคงเปิดตัว ไอโฟน สิบสอง ได้ตามปกติภายในเดือนกันยายนนี้ ปกติแล้ว Apple สามารถเปิดรับจอง iPhone รุ่นใหม่ได้ทันที หลังจากเปิดตัวทางการหนึ่งสัปดาห์ แต่สำหรับ ไอโฟน สิบสอง นักวิเคราะห์คาดว่าจะเกิดความล่าช้า และอาจวางจำหน่ายในเดือนตุลาคม อย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์ของ Apple ไว้อีก สอง แบบ แบบแรกคือพร้อมวางจำหน่ายในเดือนกันยายน แต่กำหนดการจัดส่งอาจจะล่าช้ากว่าปกติ และอาจจำกัดจำนวน แบบที่สองคือใช้แนวทางเดียวกับ iPhone X และ iPhone เอ็กซ์ อาร์ ซึ่งหมายความว่าพร้อมวางจำหน่ายทันที หนึ่ง หรือ สอง รุ่น ส่วนรุ่นอื่นๆ อาจจะวางจำหน่ายภายหลัง สิ่งที่ ห้าจี จะเข้ามาพลิกหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ ตอนนี้ทุกประเทศต่างกำลังมุ่งการพัฒนา ห้าจี อย่างเต็มกำลัง ซึ่งหลายคนจะสงสัยว่าการมาของ ห้าจี นั้นมันสำคัญยังไง แล้วมันจะแตกต่างกับการมาของ สี่จี อย่างไร แค่อินเทอร์เน็ตที่เร็วแรงขึ้นอย่างเดียวหรือเปล่า จริงๆ ห้าจี นั้นมีรายละเอียดที่มากมาย แต่ถ้าเอาใกล้ตัวใกล้ใจของเรา ก็มี เจ็ด สิ่งที่ ห้าจี จะช่วยเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเราได้เลยล่ะครับ หนึ่ง Smart City หรือเมืองอัจฉริยะ Smart City ฟังดูแล้วนึกภาพยากไปหน่อยว่าจะเป็นยังไง ถ้าเริ่มจากสิ่งรอบตัวก็อย่างตู้เย็นที่สามารถพูดคุยกับผู้ช่วยอัจฉริยะต่างๆ และสามารถควบคุมผ่านคำสั่งเสียงของเราเอง หรือแม้แต่สัญญาณจราจรต่างๆ ก็สามารถส่งการแจ้งเตือนมาที่หน้าปัดของเราได้ทันที หรือบางครั้งที่คุณต้องการตื่นเช้าๆ สมาร์ทวอทช์ของเราก็สามารถเตือนให้ตื่นมาพร้อมกับการสั่งการทำงานของเครื่องทำกาแฟแบบล่วงหน้าไว้ให้เรียบร้อย มาถึงก็พร้อมดื่มทันที ห้าจี รองรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่เสถียรและได้มากกว่า สี่จี โดย สี่จี รองรับการเชื่อมต่อได้ สองพัน อุปกรณ์ ต่อ เก้าแสนแปดหมื่นสี่พัน ตารางเมตร ในขณะที่ ห้าจี สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้นับล้าน คำว่าเมืองอัจฉริยะ หรือการนำอุปกรณ์ ไอ โอ ที มาใช้ในชีวิตประจำวันได้มากขึ้นนั้น ก็ดูไม่เป็นเรื่องที่ไกลตัวอีกแล้ว สอง รถยนต์ไร้คนขับ รถยนต์ไร้คนขับ เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีจากภาพยนตร์ที่ใครๆหลายๆคนชื่นชอบ และเพื่อให้สมบูรณ์แบบที่สุด รถยนต์ไร้คนขับต้องอาศัยเทคโนโลยี ห้าจี เนื่องจากเวลาขับรถนั้นจำเป็นต้องใช้การตัดสินใจที่รวดเร็ว ซึ่ง ห้าจี มีความดีเลย์หรือที่เราเรียกว่าปิงต่ำ ทำให้รถยนต์ไร้คนขับสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลบน iCloud และอุปกรณ์อื่นๆ บนท้องถนนได้อย่างรวดเร็วด้วย แน่นอนว่าบริษัทด้านเทคโนโลยีใหญ่ๆ อย่าง Google Apple และ Uber ต่างกำลังเร่งพัฒนา ห้าจี เพื่อให้เกิดการใช้งานจริงได้เราอาจไม่ต้องรอนานเกินไป ที่จะเห็นรถยนต์ไร้คนขับที่มีการใช้งานอย่างจริงจังครับ สาม เอ อาร์ วี อาร์ มีบทบาทมากขึ้น Virtual Reality เป็นเหมือนเทคโนโลยีที่เป็นกิมมิคและมีการโฆษณาที่หนักหน่วงมากเมื่อ สองถึงสาม ปีก่อน แต่การใช้งานแบบจริงจังนั้นยังไม่มีให้เห็นมากมายนัก โดยเฉพาะปัจจุบันที่เทคโนโลยีกำลังเผชิญความท้าทายอย่างหน่วงหนัก เนื่องจากอุปกรณ์ เอ อาร์ วี อาร์ นั้นมีขนาดใหญ่เทอะทะและเพื่อให้มีประสิทธิภาพที่สูงสุดก็ต้องใช้ฮาร์ดแวร์ที่แรง และทรงประสิทธิภาพนอกจากนี้ แอปพลิเคชันของ เอ อาร์ วี อาร์ ต้องการแบนด์วิดท์ที่กว้าง และความละเอียดที่สูงเพื่อให้โลกเสมือนนั้นดูสมจริงมากที่สุด ซึ่ง ห้าจี จะเข้ามามีบทบาททำให้ เอ อาร์ วี อาร์ มีการแสดงผลที่สมจริงมากยิ่งขึ้น ลดความหน่วง และความงงในการใช้งาน และหากเรามองให้ข้ามเฉพาะเรื่องเกมไป เอ อาร์ วี อาร์ จะสามารถสร้างการโต้ตอบข้ามประเทศได้อย่างเร็วไทม์มากยิ่งขึ้น อย่างเช่นการประชุมเสมือนจริง ที่ไม่มีการดีเลย์เลยเป็นต้น ต่อให้ไม่มีไวรัสโคโรนา บริการสตรีมเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา การดูสตรีมให้ฟินก็ต้องมีทีวีจอใหญ่ ความละเอียดสูงระดับ สี่ เค ที่อาศัยแลนก็สามารถรับชมได้อย่างลื่น แต่ไม่ใช่ทุกอุปกรณ์จะสามารถทำแบบนี้ได้ ปัจจุบันความละเอียด แปด เค เองก็เริ่มกำลังเข้าสู่ตลาดมาอย่างค่อยเป็นค่อยไป ซึ่ง ห้าจี นั้นเหมาะมากสำหรับการรับชมสตรีมผ่านอุปกรณ์พกพาอย่างสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ต เพราะมีค่าดาวน์โหลดที่สูงมาก ช่วยให้เรารับชมสตรีมได้อย่างเพลิดเพลิน ห้า อุตสาหกรรมเกม ปัจจุบัน สี่จี มีค่าความ delay หรือ latency เฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบ เอ็ม เอส ในขณะที่ ห้าจี มีค่าความ delay อยู่ที่เพียง หนึ่ง เอ็ม เอส ในทางทฤษฎี นั่นหมายความว่าเราสามารถเล่นเกมออนไลน์ ทุกสไตล์ ทุกแบบไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี พับจี และเกมอื่นๆได้โดยไม่ delay เลยสักนิดเดียวล่ะครับ โดยเฉพาะแพลตฟอร์มเกมรูปแบบเขา Google Stadia หรือ Microsoft xCloud จะได้รับผลประโยชน์จากการมาของ ห้าจี แบบเต็มๆ My Smart Play รายงานเบาะแสเกี่ยวกับความจุแบตเตอรี่ของ iPhone รุ่นใหม่ ชี้ว่า iPhone สิบสอง ทั้ง สี่ รุ่น จะมีความจุแบตน้อยกว่า iPhone สิบเอ็ด ทั้ง สาม รุ่น ข้อมูลความจุแบตเตอรี่ของ iPhone รุ่นใหม่นั้นถูกพบพร้อมกับเลขโมเดล เอ สองสี่เจ็ดหนึ่ง เอ สองสี่สามหนึ่ง และ เอ สองสี่หกหก ที่ Safety เกาหลี China ทรี ซี และ ยู แอล Demco โดยแต่ละโมเดลคาดกันว่าเป็นของ iPhone สิบสอง แต่ละรุ่นดังนี้ iPhone สิบสอง ห้าจุดสี่ นิ้ว เอ สองสี่เจ็ดหนึ่ง ความจุแบตเตอรี่ สองพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิแอมป์ iPhone สิบสอง Max หกจุดหนึ่ง นิ้ว เอ สองสี่สามหนึ่ง ความจุแบตเตอรี่ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิแอมป์ iPhone สิบสอง Pro หกจุดหนึ่ง นิ้ว เอ สองสี่สามหนึ่ง ความจุแบตเตอรี่ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิแอมป์ iPhone สิบสอง Pro Max หกจุดเจ็ด นิ้ว เอ สองสี่หกหก ความจุแบตเตอรี่ สามพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด มิลลิแอมป์ เมื่อเทียบกับ iPhone สิบเอ็ด แล้ว พบว่า iPhone สิบสอง มีความจุน้อยกว่า iPhone สิบเอ็ด แต่เรื่องความจุแบตเตอรี่นั้นเป็นส่วนหนึ่งของการใช้งาน iPhone เพราะใน iPhone สิบสอง คาดว่าจะมาพร้อมกับชิป เอ สิบสี่ แบบ ห้า นาโนเมตร ที่อาจจะช่วยจัดการการใช้งานพลังงานของแบตเตอรี่ได้ดีขึ้น กล่าวคือ iPhone สิบสอง ถึงแม้จะมีความจุแบตเตอรี่น้อยลงจาก iPhone สิบเอ็ด แต่อาจมีเวลาใช้งานใกล้เคียงกัน เพราะการประมวลผลของชิปตัวใหม่นั่นเอง อย่างไรก็ตามเป็นความท้าทายของ Apple เหมือนกัน เพราะมีข่าวลือว่า iPhone สิบสอง รุ่นใหม่นี้ ทุกรุ่นจะใช้จอ โอ แอล อี ดี และมาพร้อมกับการรองรับ ห้าจี ด้วย รวมไปถึงรุ่น Pro อาจมาพร้อมแรม หก กิกะไบต์ ดังนั้นต้องรอดูกันว่าหากความจุแบตเตอรี่น้อยลง แต่มาพร้อมกับคุณสมบัติใหม่เหล่านี้ ไอโฟนสิบสอง จะมีเวลาใช้งานเป็นอย่างไร ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป ขอบคุณที่ติดตามชมและรับฟังคลิปจนจบ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดถูกใจหรือกดติดตาม เอ็มซ่า Channel รีวิว เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ